อาจารย์ครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาลบหลู่นะแต่ว่า ผมมาทำตามหัวใจ เสียงอะไรอะ เฮ้ยใครอะ
อ้าว
โอ้ย มึงเองเหรอ
มึงมาทำอะไรเนี่ย ดึกดื่นป่านนี้ละ
กู กูมาทวนใกล้จะสอบแล้ว
ไม่ใช่มาทำตามคำขออะไรนั่นนะ น่ะ ทำหน้าอย่างนี้แปลว่ากูพูดถูกใช่ปะ
เออแล้วไงมึงก็ไม่ต่างจากกูอ่ะไหนบอกไม่เชื่อไม่เชื่อผลสุดท้ายมึงก็มาขออยู่ดี
จริงๆแล้วกูไม่ต้องมาทำตามคำขอนั่นก็ได้นะเว้ย ถ้ามึงยอมกูอะ กูอยากมาขอให้มึงยอมเป็นเพื่อนกู
ไม่ไม่มีทางชาตินี้กูไม่ยอมเป็นเพื่อนมึงแน่นอน
งั้นกูไม่ขอมึงเป็นเพื่อนก็ได้ กูจะขอมากกว่านั้น
โนมึงห้ามขออะไรทั้งนั้นเลยเดี๋ยวคำขอมึงมาทับของกู เชี่ย
มึงนี่แม่งขี้กลัวชิบหายเลยว่ะ
กูไม่ได้กลัวเฮ้ย โอ้ย มึงด่าแต่กูมึงอะก็กลัวเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยพอแล้วนี่มึงจะติดติดอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ย เชี่ยเที่ยงคืนเก้านาทีไม่ไหวละ
เฮ้ย นี่มึงเอาจริงเหรอวะ ไม่มีเสียงเคาะกลับว่ะ หรือว่าตำนานมันจะไม่ใช่เรื่องจริงวะ
กูไม่อยู่แล้วโว้ย ใครก็ได้ช่วยด้วย ชี้ทำไมประตูเปิดไม่ได้วะ มีใครก็ได้ช่วยพวกผม
ไหนกูลองหน่อยดิ
เฮ้ยไม่ต้อง มีใครก็ได้ช่วยพวกผมด้วย เอาชิบหายรออะไรอะไปดิ เฮ้ยมึงมึงมึง ได้ยินเปล่า
อะไรวะ
นี่ไง
ไหนวะกูไม่เห็นได้ยินอะไรเลย กูว่ามึงหลอนละ
เชี่ย เอาไม่ไปอ่ะไปดิวิ่ง ปล่อยกูเลยมั้ง
มึงดูให้ดีดิว่าใครต้องปล่อยใครอุ้ย ตั้งสติหน่อยมึงอะ
มันเป็นแค่สัญชาตญาณ
แล้วมึงกระโดดเข้าเอวกูเนี่ยนะ
นี่หรือว่ามันจะเป็นเรื่องจริงที่เขาบอกว่าต้องออกจากตึกก๊อตก่อนที่คืนสิบสามนาทีไม่งั้นจะเป็นตัวตายตัวแทน
กูว่าไม่น่าใช่มั้ง
เชี่ยเที่ยงคืนสิบเอ็ด อุ้ย ทำไมไม่ขึ้นมาวะไม่ทันละไปบันได เอ้าไม่ไปอะ
อะไรอีกเนี่ย
มึงมึงไม่ไปกับกูวะมึงเห็นไหมนี่มันไม่ทันแล้วนี่ก็เที่ยงคืนสิบสามแล้วมึงเห็นเตียงเมื่อกี้ไหมไปเถอะกูไม่อยากตายแทน ไปไปเถอะ ไปเร็วๆมึง เชี่ยจะทันไหมเนี่ย
เฮ้ย มึงไหวไหมเนี่ย
โอ๊ย
ขามึงขยับได้ป่ะ
โอ๊ยอย่าไปจับตรงนั้น
ขึ้นมา
ปล่อยกู
นี่ มีอะไรเป็นเก่งตอนนี้ ขึ้นมาเร็ว